Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูซะดะครับ รายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กับรายการอาหารนะครับสไตล์มุสลิมของเรานะครับที่เน้นอาหารนอกจากฮาลาลฮาลาลแล้วก็ยังตอยยิบด้วยนะครับ
ครับ
ในการรวบรวมเมนูอาหารหลากหลายนะครับโดยเชฟอาริฟก็จะเป็นผู้ที่สาธิตถึงขั้นตอนกรรมวิธีการทำที่จากเมนูยากๆก็จะทำให้เป็นเมนูที่ง่ายนะครับที่ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถที่จะลองทำกันดูได้นะครับตามสโลแกนของรายการเราที่บอกว่าเราทำได้
ครับ คุณก็ทำได้ครับ
หลายๆเมนูเชฟอาริฟก็เลือกมานะครับหลายๆเมนูก็เป็นเมนูที่ท่านผู้ชมแนะนำสูตรมาจากทางบ้านนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับเชฟอาริฟเชฟ เป็นเมนูที่เชฟเลือกมาใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นเมนูอะไรครับเชฟ
วันนี้ก็จะเป็นเมนูสลัดเนื้อน้ำใสครับ
สลัดเนื้อน้ำใส
ครับ
ปกติเราจะได้ยินแต่เป็นสลัดผักนะ
ครับ
วันนี้คือนำเนื้อมาทำ
สลัด
เป็นสลัดนะครับแล้วก็
ครับ
น้ำใสนี่คือเป็นน้ำราดเขาด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่นอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ครับ
เอาละครับในช่วงหน้าครับช่วงเปิดครัวสะดานะครับเราจะมารู้ถึงขั้นตอนและก็กรรมวิธีการทำไปพร้อมๆกันครับแต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
Slowly, slow, my child, the world waits for you, and your window of time will come shining through. Slowly, slowly.
น้ำผึ้งจัดเป็นอาหารธรรมชาติที่มนุษย์รู้จักมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยน้ำผึ้งช่วยเสริมสุขภาพ มีสรรพคุณทางยา และมีคุณค่ามากมายทีเดียวค่ะ
Need some thinking down the line.
ในน้ำผึ้งจะมีสารอาหารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น วิตามิน บี วิตามินซี และแร่ธาตุต่างๆ เช่น ฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็น รวมถึงสารแอนตี้ออกซิเดนต์ที่สามารถพบได้ในอาหารประเภทผักใบเขียว หรือชาเขียว
And
โดยประโยชน์ของน้ำผึ้งนั้นสามารถช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ ส่วนแร่ธาตุที่มีอยู่ในน้ำผึ้งมีส่วนช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ บำรุงโลหิต ช่วยปรับสมดุลร่างกาย และควบคุมน้ำหนักได้ดีอีกด้วยค่ะ
Come. Have faith, have faith.
นอกจากนี้ การทานน้ำผึ้งเป็นประจำยังช่วยทำให้มีสุขภาพดี ไม่เป็นโรคปวดข้อต่างๆ หรือเป็นตะคริว และโรคอ้วนอีกด้วยค่ะ
And everybody wants to find.
สำหรับวิธีการเลือกซื้อน้ำผึ้งนั้น ควรลองชิมน้ำผึ้งว่ามีรสชาติเป็นอย่างไร ถ้าออกรสขมหรือมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว แสดงว่าน้ำผึ้งนั้นมีการเก็บไว้นานเกินไป เพราะน้ำผึ้งที่ดีจะต้องมีกลิ่นหอม และรสชาติหวานจากเกสรดอกไม้ นอกจากนี้ถ้าเป็นน้ำผึ้งชนิดที่ดี จะมีลักษณะข้นเหนียวเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
It seems you're running out of time, but I love you. Together we'll get
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has one what duty.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกระทะแฮปปี้คอนั้นห้ามพลาดนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะก็ห้ามพลาดเช่นกันนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่นอกจากจะอร่อยแล้ว อย่างที่บอกนะครับ ก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเป็นเมนูสลัดเนื้อน้ำใสนะครับไฮโซด้วยเปล่าเชฟ
ครับ ครับ <laughs>
เอาละครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะฮะก็คือเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะครับ ที่จะทำได้ออกมาเป็นเมนูนี้นะครับเดี๋ยวให้เชฟอาลิฟแนะนำเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับจะเป็นส่วนของน้ำสลัดนะครับก็จะเป็นจะมีน้ำส้ม
ครับผม อืมใช้น้ำส้มด้วยนะฮะ
ใช้น้ำส้มเลยนะครับแล้วก็
ครับผม
หอมใหญ่เกลือนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมันสลัดครับอันนี้ในส่วนของน้ำสลัดนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงเนื้อสันเนื้อนะครับก็จะมีเนื้อสันในนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันหอยน้ำมันงานะครับแล้วก็วูสเตอร์ซอสอันนี้เป็นซอสเปรี้ยวนะครับแล้วก็จะมีผงปรุงรสแล้วก็จะมีน้ำซุปนะครับผักพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องผักแก้มนะครับจะเป็นผักชนิดอื่นก็ได้
และนี่ก็คือเครื่องปรุงและส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ที่จะทำได้ออกมาเป็นเมนูสลัดเนื้อน้ำใสนะครับ
ครับ
ห้ามพลาดเลยนะครับ
I look, I look, I look, I see. I see a world of beauty.
I touch, I touch, I touch, I feel. I feel the world around so real. And everything I do, I dedicate to you. 'Cause you made me, I am for you. I listen, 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 I hear. I hear the words of God so clear. I read, I read, I read, I know. It helps my knowledge grow. And everything we do,
Everything we do,
we dedicate to you.
dedicate to you.
'Cause you made us,
เอาละครับ เดี๋ยวในขั้นตอนแรกจะเริ่มในส่วนไหนก่อนดีครับ
we are for you.
ครับเราก็จะมา กริลเนื้อกันก่อนนะครับ
อืมครับผมนี่เราจะได้ใช้กระทะ Happy Core อีกแล้วนะฮะให้ผมวอร์มกระทะเลยไหมครับเชฟ
ครับ ครับ
ก็อุ่นกระทะไว้ก่อนนะฮะอ๋อนี่เนื้อเราจะหั่นเป็นสไลด์บางๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
หรือใครถ้าเกิดว่าใครซื้อตามห้างมาแล้วแบบเป็นเป็นเอ่อเป็นชิ้นที่แล่มาแล้วก็สามารถกริลได้เลยนะครับแล้วก็จะมาหั่นทีหลังก็ได้นะครับ
อืม อ๋อครับตัวนี้เนื้อค่อนค่อนข้างจะสวยนะฮะจะเห็นมีเป็นลาย
ครับ
ชั้นไขมันเนื้อที่เอามาทำนี่ได้ทุกส่วนเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับก็แต่ว่าที่ดีก็ควรเป็นเนื้อสันก็ดีเพราะจะเปื่อย
อืม จะเปื่อยด้วยนะฮะแล้วก็จะนุ่มนะฮะอันนี้หั่นก็ประมาณคล้ายๆเนื้อแดดเดียวนะ
ครับครับเดี๋ยวก็เอาเนยลงไปทาเลยนะครับ
เนยทาในกระทะเลยนะครับ
ใช่ครับ
บิสมิลลาห์เดี๋ยวเนยทาในกระทะเลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
บิสมิลลาห์
เบา
ใส่ก็ไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหมครับเชฟ
อ่าไม่ต้องใส่เยอะ
แค่จะให้เขาหอมๆนะฮะ
ครับแล้วเราก็ใส่เอาเนื้อลงไปกริล
เอาเลยนะครับบิสมิลลาห์
ถ้าจะให้เนื้อเป็นลายนะครับก็เปิดเตาให้ร้อนให้กระทะร้อนจัดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นลายที่เนื้อนะครับ
อืม เราไม่ต้องหมักเนื้อไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับ
อ๋อเอาเนื้อลงไปย่างกับเนยได้เลยนะฮะเอาละครับนี่ปิดฝาเลยไหมครับเชฟ
ก็ดีครับ
เอาละครับบิสมิลลาห์ ให้ความร้อนเขาระอุอยู่
ครับ
ข้างในหม้อให้ไปของเรานะครับ
ครับตอนนี้เราก็มาเตรียม
เตรียมในส่วนของ น้ำยำใช่ไหมฮะ
ครับน้ำสลัดนะครับ
น้ำสลัดนะฮะน้ำสลัดนี่จะคล้ายๆกับน้ำสลัดผักทั่วไปไหมฮะ
เอ่อ
หรือว่านี่เป็นอีกสูตรหนึ่งเลย
อีกแบบหนึ่งนะครับ
อีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ ที่แปลกก็น่าจะเป็นในส่วนนี้นะฮะที่เป็นเชฟใช้เป็นน้ำส้มคั้นมาเลยนะฮะ
ครับ
และนี่คืออะไรครับ
น้ำมันสลัดนะครับ
น้ำมันสลัดนะฮะเป็นน้ำมันสลัดโดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับว่าน้ำส้มเยอะไปนิดนึง นะครับ
เชฟก็เติมเป็นน้ำตาลนะฮะ
น้ำตาลทรายนะครับ
ประมาณสองช้อนชานะฮะแล้วก็
ครับแล้วก็เกลือ
เติมด้วยเกลือเล็กน้อยนะฮะครึ่งช้อนชา นี่อยากลองมากเลยนะครับ
อืม
เมนูนี้ หลายๆเมนูนะต้องบอกท่านผู้ชมตามตรง บางบางเมนูนี่เป็นเมนูที่ผมเพิ่งจะเคยลอง ทำแล้วก็ลองทานเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ รวมถึงเมนูในวันนี้ด้วยเช่นกันนะฮะน้ำสลัดแบบนี้ยังไม่เคยลองทานที่ไหนมาก่อนนะฮะ
ครับ ก็ควรให้ละลายนะครับแล้วก็
ครับผม
พักไว้นะครับ
หอมใหญ่นี่ ยังไงครับเชฟ
ก็
สับละเอียดเลยไหม
สับละเอียดใส่ไปในน้ำสลัดเลย
อืม อ๋อในน้ำสลัดเขาจะมีหอมใหญ่ด้วยนะฮะ
ครับ
ในกระทะนี่ผมแอบดูได้
ได้ครับ
ได้ไหมเชฟ แอบดูนะครับ ต้องกลับไหม
ต้องครับ
พลิกกระทะเลยไหมฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู
หรือว่าจะใช้เป็นกับ บิสมิลลาห์
พริกกระทะเลยก็ได้ครับ
พลิกกระทะเลยนะฮะ
ครับ
บิสมิลลาห์ กระทะนี่ง่ายนะเราไม่ต้องไปกลับเนื้ออะไรให้ยุ่งยากนะฮะ
ใช่ครับ
ก็จะไม่ไม่น่าจะนานนะครับเชฟเวลาย่างเนื้อเนี่ย
ไม่นานครับ
รวมกันสองด้านน่าก็น่าจะประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีนะฮะ
ใช่
ก็สามารถเปิดดูได้ไอตัวหอมใหญ่ก็สับละเอียดแบบนี้เลยนะฮะ
ครับสับละเอียดนะครับแล้วก็ใส่ลงไป
ใส่ไปในน้ำ สลัดของเราเลยนะฮะ รสชาติเขาจะประมาณไหนครับเชฟ
ออกหวานนำนะครับแล้วก็จะมีเค็มๆตาม
ออกหวานแล้วจะมี กลิ่นของน้ำส้มด้วยใช่ไหมฮะ
น้ำส้มใช่ครับ
ในส่วนของเนื้อเนื้อย่างเนี่ยเราต้องมาย่างในกระทะนี้ให้สุกเลยหรือเปล่าครับเชฟ
ใช่ครับให้สุกเลยนะครับแล้วก็ หรือว่าใครจะชอบให้มีสีออกบราวน์เกรียมเกรียมนิดนึงก็ได้
ก็แล้วแต่ตามชอบได้เลยนะฮะ
ครับแล้วแต่ครับ แล้วก็มาใส่ส่วนผสม ที่เหลืออีกที
อ๋อครับตอนนี้เราก็มารอเนื้อย่างเราสักพักหนึ่งนะฮะ
ครับ
เอาละครับทีนี้เนื้อของเราก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับเชฟกลิ่นหอมโชยออกมาข้างนอกเลยนะครับทีนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าได้ที่จริงหรือเปล่านะครับบิสมิลลาห์
ครับ
โอ้โหมาชาอัลลอฮ์ ยังไงครับเชฟอย่างนี้ถือว่าได้ที่ยัง
ได้แล้วครับแล้วเรา
กลิ่นหอมมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับนี่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุง
นี่นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะครับเชฟปรุงก็จะมีเป็น น้ำมันหอยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็
น้ำมันหอยนะครับน้ำมันงาแล้วก็จะมีวูสเตอร์ซอส
อ่าฮะ
แล้วก็ผงปรุงรสนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำซุป
ผงปรุงรส เอาละครับทีนี้ยังไงครับเชฟ
ครับ จะใส่น้ำซุปไปก่อนนะครับ
บิสมิลลาห์ น้ำซุปที่ใส่ไม่ต้องเยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะครับ
เอาเอาแบบปรุงรสเฉยๆนะฮะไม่ถึงกับท่วมนะฮะ
เราต้องการให้ให้เนื้อ ชุ่มๆครับไม่ได้ให้เนื้อแฉะให้แห้งจนเกินไป
อ๋อ คือถ้าเราไม่ใส่น้ำซุปมันก็จะแห้งเกินไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่คือให้แบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหน่อยนะฮะ เอาละครับ ผัดเลยไหมฮะผมช่วยผัดไหมครับ
ก็เดี๋ยวคนคนให้ครับ
โอเค
แล้วก็
แล้วก็เครื่องปรุงรสอย่างอื่นนะฮะ
น้ำมันหอยนะครับ
น้ำมันหอยนะครับ บิสมิลลาห์ น้ำมันหอยก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
คลุกเลยนะฮะ
ครับ
บิสมิลลาห์
ครับแล้วก็น้ำมันงานะครับ
น้ำมันงานะฮะ ครับผม
แล้วก็ซอสเปรี้ยวนะครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ
วูสเตอร์ซอส
วูเตอร์ซอสนะฮะ
ครับ
พูดถึงที่ไปที่มาของเมนูเนี่ยครับเชฟอลิฟ
ครับ
แหล่งที่มาจริงๆดั้งเดิมแล้วอะก็มาจากโซนไหน
ก็เป็นอาหารยุโรปอะครับ
ของโลกฮะ เป็นอาหารยุโรปเลยนะฮะ
ครับ
มันก็ใส่ตัวซอสเปรี้ยวไปนี่กลิ่นเขาจะไปทางอาหารยุโรปเลยนะฮะ
ครับ
นี่ครับเชฟ
ครับแล้วก็
นี่เป็นผงปรุงรสไก่ไทยเชฟของเรานะฮะ
ครับ
บิสมิลลาห์ แล้วก็เกลือนะฮะเล็กน้อย
น้ำตาลทรายนะครับ นิดหน่อย
นิดหน่อยไม่เยอะนะฮะ
ครับ
เอาแค่ให้พอเนื้อมีรสชาตินะฮะเพราะเดี๋ยวเราต้องไป
ครับ
ทำในสลัดอีกใช่ไหมฮะมีน้ำราดอีกนะฮะเอาละครับแล้วทีนี้ถือว่าเนื้อของเราเนี่ยได้ที่นี่ครับเชฟในการปรุงรส
ครับได้ที่แล้วครับ
ได้ที่แล้วนะครับพร้อมที่จะนำไปใส่ในสลัดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละครับทีนี้ยังไงต่อครับ
ครับแล้วก็ปิดไฟเลยครับ
ผมปิดไฟเลยไหม ปิดไฟเลยนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมแล้ว กลิ่นเนื้อหอมมากเลยแล้วก็กลิ่นซอสเปรี้ยวนี่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ
กลิ่น จะออกเป็นสไตล์คล้ายสเต็กทางยุโรปนะฮะ
ใช่ครับ ครับตอนนี้เราก็จะมา
ทีนี้ไงต่อครับปิดไว้ก่อนนะครับผม
ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปจัดจานกันเลย
อ๋อทีนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ขั้นตอนที่จะทำสลัดนี่คือเป็นขั้นตอนในการจัดจานไปในตัวเลย
ใช่
อ๋อครับทีนี้เราก็มาเตรียมตัวจัดจานกันครับเอาละครับทีนี้เนื้อย่างเราก็พร้อมแล้วนะครับรอการ mix รวมออกมาเป็นสลัดเนื้อน้ำใสใช่ไหมครับเชฟ
ครับ
ทีนี้เราก็ พร้อมกับจัดจานไปเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
เราก็มีแตงกวานะครับ
ครับผม
มะเขือเทศ
ผักในส่วนนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ
นี่เชฟก็ขูดผิวแตงกวานะให้เป็นลายนะฮะ
แตงกวานะครับก็ซอย หั่นเฉลียง
อ๋อหั่นเฉลี่ยแบบนี้นะฮะ
ครับ
บางๆนะฮะ
ครับ
นี่ก็ถือเป็นการ ทำอาหารไปด้วยแล้วก็จัดจานไปในตัวเลย
ครับ
ดูแค่เชฟอลิฟเอาแตงกวา หั่นเฉลียงนะครับแล้วมาวางบนจานแค่นี้ก็สวยแล้วนะฮะ
<laughs> นี่ก็มะเขือเทศนะครับ
นี่คือเทสนี่ยังไงดีครับ
ก็หั่นเหมือนกัน
สไลด์บางๆเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
อืม อืม นี่ก็วางลักษณะเดียวกันเลยนะฮะ
ครับ
เอาละครับ ถึงในส่วนขั้นตอนของเนื้อยังเชฟ อันนี้เป็นตัวผัก
ใช่ครับผัก fillet iceberg นะครับ
ผัก ชื่ออะไรนะฮะ
Fillet iceberg
fillet iceberg โอ้โหชื่อค่อนค่อนข้างยาวนะฮะ
ครับ ครับเป็นผักสลัดนะครับ
ผักสลัดชนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ ใครที่ชอบทานสลัดก็จะรู้นะครับผักเขาจะกรอบ
อืม ก็ จะคล้ายๆกับผักกาดหอมบ้านเราเนี่ยใช่ไหมครับแต่จะมี
ใช่ครับหรืออีกอีกชื่อหนึ่งก็เป็นผักกาดแก้วก็ได้
อ๋อ
นะครับเรียกว่าผักกาดแก้วก็ได้
แต่ตรงลักษณะขอบใบเขาจะหยิกๆกว่านะฮะ
จะหยิกเยอะกว่านะครับ
อันนี้ก็เป็น
พริก พริกระฆัง
พริกระฆังนะฮะ
ใช่ครับ ลงไปนะครับ
อืมวางเข้าไปนะฮะ
ประมาณสามสี่เลย
ครับ
ครับก็เสริมด้วยหอมใหญ่นิดนึง
ใหญ่นะครับ
ครับ
เปิดกระทะนี่เลยแล้วกันไม่รอเชฟอาลิฟแล้วนะฮะ
ครับเปิดเลยครับ
บิสมิลลาห์ สีสันและ กลิ่นนะฮะหอมมากเลยครับท่านผู้ชม
เราก็เอา
บิสมิลลาห์โอ้โห สุกกำลังดี
ครับ
ไม่ถึงกับเกรียมมากแต่ก็ไม่ไม่ดิบนะฮะคือเนื้อสุกใช้ได้ได้ที่เลยนะฮะ
ครับแล้วก็
เชฟบอกคำนวณแคลอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับน้ำสลัดนะครับจะราดไปเลยก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้จะ
อืมแต่ถ้าเป็นทางยุโรปเขาจะส่วนใหญ่จะราดไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นคนไทยนี่จะคือจะเน้นจิ้ม
ใช่จะเน้นเป็น
จะทานเป็นน้ำจิ้มมากกว่านะฮะ
ค่อยมาไอ้นี่กันทีหลัง
อืมเนี่ยตัวตัวน้ำสลัดเนี่ยที่ผมอยากจะลองนะฮะ เพราะใช้เป็นน้ำน้ำส้มคั้นนะฮะ
น้ำส้ม นะครับ จะคล้ายๆมีเนื้อส้มด้วยนะ
อืมแต่จริงๆเป็นหอมนะฮะ
แต่ว่าเป็นหอมใหญ่ นะครับ
ในส่วนของเนื้อด้านบนเราไม่ราดใช่ไหมครับเชฟ
ไม่ราดครับ
อืมโอเค
หรือจะราดก็ได้ตามตามชอบเลยนะครับแต่ว่าประมาณนี้
เป็นไงครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับกับอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจที่ทางรายการ Menu sadah ได้นำเสนอครับกับเมนูสลัดเนื้อน้ำใสนะครับออกมาหน้าตาสวยงามแล้วก็น่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับในช่วงหน้าครับสะดะชวนชิมเราจะมาลองชิมพิสูจน์เมนูนี้กันครับ
ครับ
A full white moon shone down upon the land, rising from the valley between hills of sand. Being grateful to Allah was the Prophet's demand, spreading peace through the streets of Medina. Medina to Nabi, Medina to Nabi, the city of the Prophet is like home to me. I'll travel through the world, but I doubt that I will see a city with such wonder as Medina. Now the narrow winding roads are so full of history.
ช่วงสะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing is a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one, but you're telling everyone you meet.
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ
Just giving one,
ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชียสองพันสิบ
you always talking about it.
สามยี่สิบ
Just giving one, I guess doing good thing is their habit.
สองถึงยี่สิบ หกพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหกณ
Just giving one, everybody has one right.
อิมแพ็คเมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูพิเศษนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นเมนูที่เรียกได้ว่านอกจากจะอร่อยแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพนะครับเพราะอุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายเลยนะครับขึ้นอยู่กับผักที่เราเลือกนำมาใช้นะครับกับเมนูในวันนี้ครับมีชื่อว่าอะไรครับ
ครับ สลัดเนื้อน้ำใสครับ
สลัดเนื้อน้ำใสนะครับที่และที่น่าสนใจก็น่าจะอยู่ตรงตัวน้ำสลัดนะครับที่เชฟใช้เป็น
ครับ
น้ำส้มคั้นนะฮะมาทำเป็นน้ำสลัดนะครับเอาละครับผมจะขอ ลองชิมเลยนะครับ
ครับ
บิสมิลลาห์ขอเนื้อมาหนึ่งชิ้นเลยนะฮะ แล้วก็ทานไงครับเชฟ
ก็ทานคู่กับผักก็ได้นะครับแล้วก็
ทานคู่กับผักนะครับผมขอเป็นมะเขือเทศนะฮะ
ครับ
วางไว้ก่อนแล้วก็นี่ตัวน้ำสลัด นี่นะครับก็เป็นน้ำสลัดนะครับตักราดไปเลยนะครับ
ครับ
แบบนี้นะฮะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับบิสมิลลาห์
อันนี้นะครับผมเตรียมไว้แล้วครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
เนื้อของเรานุ่มมากเลยนะครับ รสชาติของเนื้อนี่ถ้าจะให้บอก เอ่อก็จะ เหมือนกับเนื้อของสเต็กสเต็กเนื้อย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำสลัดเนี่ยจะรสชาตินะครับจะไปคล้ายหรือว่าใกล้เคียงกับตัวสลัดน้ำข้นเลยนะครับเชฟวลิต
ครับ
ทั้งที่เราไม่ได้ใส่มายองเนสไม่ได้ใส่เลยนะครับแต่ตัวรสชาติก็จะออกเป็นรสชาติหวานๆแล้วก็ จะได้กลิ่นของส้มอ่อนๆนะครับในตัวของน้ำสลัดเมื่อทานคู่กัน
ใช่ครับ
ก็จะอร่อยเลยนะครับอีกหนึ่งเมนูครับที่น่าสนใจและก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็จะสามารถที่จะลองทำกันดูได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเมนูนี้ต้องถูกใจ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมถ้าได้ลองทำเมนูนี้กันแล้วนะครับก็อย่างเช่นเคยครับยังไงครับเชฟ
ครับก็ ถ้าท่านผู้ชมนำเมนูในรายการนะครับเอาไปทำแล้วก็ ถ่ายอย่าลืมถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งเข้ามา ให้เราชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ได้หรือว่าจะเป็นไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายก็ได้นะครับเราก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับจากร้านฟาริดาช็อปนะครับส่งไปให้ครับ
ครับผมก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆได้นะครับที่แฟนเพจเมนูซะดะของเรานะครับถ้าไม่อยากเปิดเผยตัวก็ส่งเข้ามาได้ทางข้อความก็ได้นะครับ
ครับ
เอาละครับมาถึงช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับเป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกนะครับเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับใครที่ได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่หรือผ่านไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมเยียนกันแล้วก็ไปลองชิมอาหารกันดูได้ครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับครับและขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำนะครับทำได้ทุกเมนูนะครับแล้วก็ก็มีผงหมักเนื้อนุ่มด้วยนะครับแล้วก็รสไก่นิวออร์ลีนส์ด้วยแล้วก็กระเทียมพริกไทยแล้วก็ยังมีมะนาวผงด้วยนะครับก็เลือกหาเลือกซื้อกันได้นะครับ
แล้วก็มาถึงข่าวประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งงานนะครับที่มุสลิมเราไม่ควรพลาดนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟก สองพันสิบสาม นะครับซึ่งภายในงานนี้เขาก็จะรวบรวมอุตสาหกรรมการทำอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมไปถึงอาหารฮาลาลอาหารเพื่อสุขภาพก็ตั้งอยู่ภายในงานนี้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ประกอบการเกี่ยวกับอาหารนะครับหรือว่าประชาชนทั่วไปก็ห้ามพลาดเลยนะครับงานเขาจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับที่ Impact เมืองทองธานีครับงานดีๆแบบนี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหอการค้าไทยและก็โคโลเมเซ่ครับ
ครับและขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับสนับสนุนโคตรสวยให้เราครับ
ครับผมก็สามารถจะพบกับรายการเราได้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีแบบนี้นะครับ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นก็จะมีเมนูใหม่ๆผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ติดตามกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลองเปิดดูรายการเราย้อนหลังแล้วก็สามารถที่จะลองทำกันดูเองได้ที่บ้านนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ผมอิมรอนฮันนฟีและเชฟอาลิฟรักเกียรตินะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.